สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการเล่นภารกิจต้องรอดซีซั่นที่สองให้ผ่านแบบง่ายๆนะครับผม หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้ไปแล้วแล้วก็เล่นผ่านกันไปเยอะแล้วนะ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำแล้วก็ได้สอนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันสามารถใช้วิธีเดิมได้นะครับทุกคน แต่ว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งมาเล่นช่วงหลังๆเนาะยังไม่ได้เล่นซีซั่นที่หนึ่งไปนะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้รู้เทคนิคในการเล่นนะครับทุกคน วันนี้ผมก็เลยจะมาทวนเทคนิคให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะไม่ใช่เทคนิคเดียวกันกับที่ผมสอนซีซั่นที่แล้วนะ รอบนี้เป็นเทคนิคใหม่นะครับ ซึ่งง่ายกว่าเดิมแน่นอนนะ ใครที่ยังเล่นไม่ผ่านนะครับ อยากรู้ว่ามันต้องเล่นยังไงให้ผ่านได้แบบสบายๆเนี่ย ก็เดี๋ยวมารอดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม สำหรับแนวทางในการเล่นที่ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นวันนี้เนี่ยผมจะเน้นชิลเป็นหลักนะครับทุกคนคือเอาแบบชิลที่สุดเท่าที่จะชิลได้แล้วนะ จะได้ไม่ต้องกดดันเวลาเล่นนะครับ และแน่นอนว่าผมจะไม่ใช้อาวุธอะไรเลยนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะบู๊อยากจะยิงอะไรแบบนี้เนี่ยก็หลังจากเล่นผ่านไปแล้วเพื่อนๆค่อยไปลองยิงดูก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะเน้นเอาผ่านไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องผ่านแบบชิลๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งพอเพื่อนๆเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยก็ให้วิ่งมาที่โรงนานะครับทุกคนมันจะมีโรงนาอยู่จุดหนึ่งนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดแผนที่ขึ้นมาเนี่ยอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราเกิดเนาะโรงนามันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็วิ่งมาที่โรงนาได้เลยนะ ซึ่งคืนแรกเนี่ยเราจะอยู่ที่โรงนาตรงนี้นะครับทุกคนเราจะไม่ไปไหนเลยนะ จุดที่เราจะอยู่ได้ทั้งคืนเนี่ยก็ยังอยู่จุดเดิมนะ แต่ว่าใครที่ไม่รู้ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะพาไปอยู่จุดไหน พอวิ่งเข้ามาแล้วนะครับทางซ้ายมือติดกับประตูเลยเรามาเก็บวัคซีนก่อนนะครับ จากนั้นมาเก็บวัคซีนอีกอ่าอันที่สองนะครับผมตรงคอกเนาะอันนี้น่าจะเป็นคอกม้านะครับทุกคน และก็อันที่สามนะครับจะเป็นยาผ้าพันแผลนะครับผมอยู่ด้านล่างนะจะมีจุดให้เก็บทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะครับ จากนั้นวิ่งขึ้นมาชั้นที่สองเนี่ยก็มาเก็บผ้าพันแผลอีกจุดหนึ่งนะครับผม และก็ถัดมานะครับผมใกล้ๆกันเลยก็จะมีวัคซีนขวดที่สามอยู่นะครับ พอเก็บเสร็จแล้วเราก็วิ่งขึ้นมากล่องตรงนี้นะครับทุกคนวิ่งขึ้นมากล่องเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กระโดดข้ามมาฝั่งนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นี่นะครับแล้วก็มันจะมีเชือกอยู่เห็นไหมทุกคนคือตรงนี้มันจะมีเชือกนะเราพยายามมายืนตรงเชือกนะครับทุกคนแล้วก็เดินขึ้นมานิดนึงนะอ่าตรงนี้มันจะค่อนข้างสูงกว่าปกติเนาะซึ่งพอเพื่อนๆยืนอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะกดนั่งก็ได้ซอมบี้จะตีเราไม่โดนนะรวมถึงพวกบอสหรือว่าสัตว์ป่าก็จะตีไม่โดนนะก็อยู่ไปแบบนี้เลยนะครับทุกคนตลอดทั้งคืนนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ภายใต้อาคารแบบนี้เนี่ยค่ารังสีของเรามันจะขึ้นช้ามากๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปวิ่งบริเวณรอบนอกเนี่ยค่ารังสีตรงนี้มันจะขึ้นเร็วมากๆเลยนะซึ่งพอค่ารังสีมันขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือดของเราจะลดลงเรื่อยๆนะฉะนั้นนะครับผมในระหว่างที่ค่ารังสีตรงนี้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงสัก หก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้กินวัคซีนได้เลยนะครับผมวัคซีนหนึ่งหลอดเนี่ยจะช่วยลดค่ารังสีให้เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้นพยายามกินก่อนที่ค่ารังสีมันจะขึ้นไปถึงเจ็ดสิบนะครับผมเพื่อป้องกันเลือดของเรานั่นเองเนาะถ้ามันขึ้นเจ็ดสิบเลือดเราลดบางทีมันก็เปลืองผ้าพันแผลนะครับผมโอเคอีกสี่สิบห้านาทีเนี่ยก็จะถึงตอนค่ำแล้วนะครับซึ่งตอนค่ำเนี่ยค่ารังสีตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคืนแรกเนี่ยเราจะมีวัคซีนสำหรับลดค่ารังสีนะอยู่สามหลอดด้วยกันนะครับแล้วก็มีผ้าพันแผลทั้งหมดสองชิ้นนะสำหรับคืนที่สองเนี่ยเราค่อยไปกันต่อนะครับผมอันนี้เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะครับรับรองว่าซอมบี้หรือว่าอะไรก็ตามจะไม่สามารถทำอะไรเราได้แน่นอนนะครับเราแค่อยู่นิ่งๆเนาะจะไปเข้าห้องน้ำรอไปกินข้าวรอหรือว่าไปนั่งเล่นรอก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าก็พยายามเช็ครังสีด้วยนะถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกดใช้หลอดแรกได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องประหยัดนะครับทุกคนคือมันทำออกมาให้เราสามารถใช้ได้แบบพอดีอยู่แล้วเนาะไม่ต้องไปรู้สึกเปลืองหรือว่าอะไรนะครับโอเคตอนนี้หกสิบสามแล้วก็กดใช้ไปเลยนะครับผมนี่นะครับพอกดใช้ไปหลอดนึงเห็นไหมครับค่ารังสีของผมก็จะลดลงมาเหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคนโอเคแล้วทีนี้นะครับเรามาวางแผนกันดีกว่าซึ่งตามปกติเนี่ยเทคนิคของซีซั่นที่แล้วนะครับผมจะพาทุกคนวิ่งมาเข้าเมืองใหญ่ใช่ไหมสำหรับคืนที่สองนะครับผมเพื่อมาเก็บแล้วก็มาเอาตัวรอดนะครับแต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยมันตื่นเต้นแล้วก็มันต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ถนัดวิ่งจุกนะครับผมการที่เราเข้ามาเมืองใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันต้องวิ่งหลบซอมบี้อะไรต่างๆนานานะกว่าจะเก็บวัคซีนหรือว่าเลือดเนี่ยคือมันก็แบบว่าต้องใช้ step เกินไปเนาะแล้วก็มันตื่นเต้นบางคนไม่ได้เก่งเนี่ยก็โดนตบตายที่วันที่สองนะครับผมฉะนั้นสำหรับเทคนิครอบนี้เราจะไม่เข้าเมืองใหญ่นะครับคืนที่สองและคืนที่สามเนี่ยเราจะวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อไปรอตรงจุดที่เราต้องขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยมันจะมียามีวัคซีนให้เราเก็บอยู่นะครับทุกคนก็ไม่น่าเป็นห่วงเนาะเราจะเน้นชิลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่าโอเคครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมนั่งติดหน้าต่างมากเกินไปนะก็เลยโดนซอมบี้ตบไปนิดนึงนะครับผมอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ขยับออกมาอีกนิดนึงเนาะอย่าเข้าไปติดหน้าต่างเกินไปนะโอเคอีกสิบสามวินะครับผมเราก็จะเข้าสู่วันที่สองแล้วเนาะโอเคเหลือสองวินะครับผมจะกระโดดลงรูตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หันหลังกลับมาเนาะเราก็จะวิ่งออกมาทางออกได้เลยนะครับตรงประตูนะจากนั้นเราจะวิ่งอ้อมมาด้านหลังนะครับทุกคนมันจะมีถนนสีดำๆให้เราอยู่เนาะเราก็วิ่งตามถนนมาได้เลยนะครับ ในระหว่างที่วิ่งเนี่ยค่ารังสีของเราก็อาจจะขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนเพราะว่าเราเหลือวัคซีนอีกหลอดนึงนะซึ่งอพอถึงสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยกดใช้ก็ได้นะ พอเราวิ่งตามถนนด้านหลังตัวนี้มาแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นเนินมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีซอมบี้ตัวนี้อยู่นะก็พยายามหลบก่อนนะครับผมจากนั้นให้เราวิ่งติดกำแพงมาได้เลยนะนี่นะครับวิ่งชิดกำแพงมาเลยนะครับทุกคน อ่าโอเคครับตอนนี้วัคซีนเราหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมโอเคพอเราวิ่งติดกำแพงมาเสร็จแล้วนะครับเราจะเข้ามาทางนี้นะทางซ้ายมือนะครับทุกคนเราวิ่งตรงมาเลยนะครับผมเราจะเจอกับกล่องผ้าพันแผลอยู่กล่องนึงนะครับผมก็มาเก็บได้เลยนะ จากนั้นนะครับเราจะออกซ้ายนะครับผมออกซ้ายตลอดเนาะวิ่งมาทางซ้ายนิดนึงนะครับเราก็จะเจอผ้าพันแผลอีกกล่องนึงนะทุกคนตอนนี้เราได้สองกล่องเลยนะจากจุดที่เรามานะครับอ่าแล้วทีนี้เราก็จะยังออกซ้ายเหมือนเดิมนะครับทุกคนเนี่ยออกซ้ายมาเลยนะออกซ้ายมาเรื่อยๆเลยนะครับผมวิ่งมาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เราก็จะเจอกับวัคซีนอีกกล่องนึงเนาะก็วิ่งมาเก็บได้เลยนะครับ โอเคพอเราเก็บวัคซีนกล่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆได้เลยนะวิ่งตรงมาเรื่อยๆตามทางไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาแท่นตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับวัคซีนเป็นกล่องที่เท่าไหร่แล้วนะน่าจะกล่องที่สองนะครับผมโอเคตามนี้นะครับได้มาสองอันแล้วอ่าแล้วทีนี้นะครับพอเราวิ่งมาตรงนี้มันก็จะมีที่โล่งแจ้งนะตรงนี้นะครับมันจะมีวัคซีนอยู่บนรถนะอ่าดูดีๆนะครับวัคซีนอยู่บนรถเนาะ เราก็วิ่งขึ้นมาเก็บได้เลยนะ จากทางที่ผมพาทุกคนมาเนี่ยคือชิดซ้ายตลอดนะครับผม โอเคพอเก็บบนรถเสร็จแล้ววิ่งกลับลงมาแล้วก็จะเห็นกล่องผ้าพันแผลกล่องหนึ่งแล้วก็วัคซีนอีกกล่องหนึ่งนะครับผมก็มาเก็บให้เรียบร้อยเนาะซอมบี้พวกนี้มันตีไม่แรงนะครับคือโดนตีไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันตีผมเลือดลดนิดเดียวเองไม่ต้องไปกลัวนะครับพอเพื่อนๆเก็บวัคซีนแล้วก็ผ้าพันแผลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้วิ่งออกมาด้านนอกตรงนี้นะครับจะมีกล่องวัคซีนอีกกล่องหนึ่งนะก็มาเก็บให้เรียบร้อยนะครับโอเคจากนั้นเราก็จะวิ่งกลับเข้ามาด้านในนะครับและทีนี้ก็หักซ้ายเหมือนเดิมนะครับก็คือออกซ้ายตลอดนะครับผมอ่าแล้วทีนี้มันก็จะมีกล่องวัคซีนอีกกล่องหนึ่งนะอยู่บนรถตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาเก็บเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนชิวๆไปนะครับสำหรับเช้าวันที่สองพอเราเก็บวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยก็คือหมดแล้วนะฮะอ่าสำหรับบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะมีวัคซีนอยู่หกชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็ผ้าพันแผลเนี่ยตอนนี้ผมจะมีทั้งหมดห้าชิ้นนะพอเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ววิ่งเข้ามาด้านในนะครับทุกคนวิ่งเข้ามาด้านในตรงนี้เลยก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมตรงกลางเนี่ยแล้วก็มาอยู่ด้านหลังนะครับตรงป้าย warning ตรงนี้นะซึ่งถ้าเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยซอมบี้ปกติจะตีไม่ได้นะครับซอมบี้ปกติจะตีไม่โดนเนาะแต่ว่าไอหมาระเบิดเนี่ยมันจะตีเราโดนนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้ามันมีหมาระเบิดมาด้วยก็แนะนำว่าลงมาวิ่งข้างล่างนะครับผมมาล่อหมาให้มันระเบิดก่อนอ่ะให้หมามันระเบิดให้หมดก่อนนะครับทุกคนแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวนะครับทุกคนคือเราแค่แบบวิ่งหลบเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราสามารถวิ่งวนตรงนี้เลยก็ได้ถ้าเพื่อนๆขยันเนี่ยโอเคพอหมาระเบิดเสร็จหมดแล้วนะครับผมเราก็กลับมาขึ้นจุดเดิมนะพอเรามายืนตรงป้าย warning ตรงนี้นะครับทุกคนซอมบี้ปกติหรือว่าอะไรเนี่ยจะตีไม่โดนเลยนะครับยกเว้นหมาระเบิดเมื่อกี้แล้วก็ไอ้พวกตัวบอสใหญ่ๆนะซึ่งสำหรับคืนวันที่สองเนี่ยพวกบอสตัวใหญ่มันจะยังไม่มานะมันจะมาอีกทีก็คือวันที่สามเลยฉะนั้นสำหรับวันที่สองเนี่ยเราจะยืนอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่สามนะครับผมและก็พอเราอยู่ตรงนี้เนี่ยค่าวัคซีนของเราจะขึ้นช้ามากนะเพราะว่าเราอยู่ใต้อาคารนะครับทุกคนดูดิเห็นไหมอ่าเราไม่ได้อยู่ด้านนอกนะเราจะไม่โดนรังสีนะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้ได้แบบชิลๆเลยนะสำหรับวันที่สองเลยก็วันที่สามนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผมก็จะเข้าสู่คืนที่สามแล้วเนาะ ค่ารังสีผมยังอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะ แล้วก็เหลือหลอดวัคซีนอีกสามหลอดพร้อมกับผ้าพันแผลอีกสี่อันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเหลือเฟือแล้วนะ โอเค ซึ่งค่ำคืนวันที่สามเนี่ยซอมบี้มันจะเริ่มมาเจอเราแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีพวกหมาระเบิด แล้วก็มีบอสพิษอีกตัวหนึ่งนะที่มันเกิดมาแล้วมันจะวิ่งมาหาเราเลยนะ ต่อให้เราหลบอยู่ตรงไหนเนี่ยบอสมันก็จะวิ่งมาหาเราได้อยู่ดีนะครับทุกคน ฉะนั้นเดี๋ยวในระหว่างนี้เรายืนรอไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าพวกนั้นวิ่งเข้ามาเนี่ยเราค่อยจะวิ่งหลบนั่นเองนะครับ นี่ไงนะครับทุกคนหมาระเบิดวิ่งมาแล้วนะ ซึ่งพอหมาระเบิดวิ่งมาแล้วนะครับ เราวิ่งลงมาเลยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะ เราวิ่งมาที่วงกลมด้านนอกตรงนี้นะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะใช้สเต็ปจุกก็ได้นะครับ ซึ่งผมเคยสอนไปแล้วในซีซั่นที่หนึ่งเนาะ ก็คือเราจะวิ่งวนตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเช้านะครับผม ซึ่งซอมบี้จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องดูจังหวะด้วย อย่ากดวิ่งค้างจนแบบว่าค่าพลังกายเราหมดนะครับ เราต้องเก็บค่าพลังกายไว้ด้วยนะ โอเค ซึ่งถ้าเกิดว่าวิ่งวนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันกดดันมากเกินไปจุกไม่เก่งนะครับ จับจับจังหวะไม่ได้หรือเพื่อนๆรู้สึกกลัวเนี่ยก็สามารถวิ่งไปอีกจุดหนึ่งได้เลยนะทุกคน อ่า เดี๋ยวผมจะพาวิ่งออกมาเนาะที่ด้านนอกนะครับผมวิ่งออกมาทางซ้ายมือนะครับ นี่นะครับมันจะมีท่ออยู่เห็นไหมทุกคน เราสามารถปีนตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ เข้ามาด้านในนะแล้วก็กดนั่งนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยคือมันจะชิลไปเลยนะครับผม อ่า พวกบอสหรือว่าซอมบี้เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะ ยกเว้นรังสีนะครับ โอเค ซึ่งมันมีซอมบี้พิษตัวเนี้ยตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะโยน พิษใส่เราแค่ครั้งเดียวนะครับจากนั้นมันจะวิ่งหนีไปเลยนะมันจะไม่ทำอะไรเราต่อนะครับซึ่งเราก็ยอมโดน damage แค่ครั้งเดียวก็พอเนาะจากนั้นเราก็รอไปเรื่อยๆนะอีกแค่สามสิบวิเนี่ยก็จะเช้าแล้วเครื่องบินก็จะมาแล้วนะครับซึ่งเราเหลือผ้าพันแผลอยู่อีกอันนึงนะอันนี้จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆไม่ได้โดนตีของคืนแรกเหมือนผมเนี่ยเพื่อนๆจะเหลือผ้าพันแผลเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เอาให้ดูว่าเออในกรณีฉุกเฉินอะไรเงี้ยคือผมก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้อยู่นั่นเองนะโอเคตอนนี้เครื่องบินมาแล้วนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราวิ่งไปขึ้นเครื่องบินกันเลยนะนี่นะครับคือแบบชิวๆเลยนะครับผมพอมันถึงเช้าเนี่ยผ้าพันแผลผมหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่เครื่องบินก็มาพอดีนะครับเราก็สามารถวิ่งออกไปขึ้นเครื่องบินแล้วก็เอาชีวิตรอดได้เลยนะครับผมอ่าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผ่านได้แล้วนะครับสำหรับภารกิจเอาตัวรอดซีซั่นที่สองนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคที่ผมแนะนำเนี่ยไปลองปรับใช้กันดูนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ